อ๋อเป็นของโพกลางเป็นของโพกลางนะครับเป็นของโพกลางมาตั้งนี่เลยเอาตรงนี้เลยครับ อะไร อะไรกันวิ่งกันบุญบุญวายอะไรกัน นะอะไรกัน โอ้โหเอาใหญ่เลยมั้งหรืออะไรเนี่ย เกิดเหตุระทึกนะครับ เอาไปโอ้เกิดเหตุ แหกด่านนะครับเกิดเหตุแหกด่าน เป็นด่านใหญ่นะครับเนี่ย เป็นจุดอะไรของเขาเนี่ย โอ้ด่านใหญ่เลยนะครับ เออตาย เป็นจุดใหญ่นะครับเนี่ย รถมันก็ติด เมื่อกี้ขี่ไปยังไงที่เนี่ยขี่ไปยังไง โอ้ตาย เป็นจุดของโพกลางนะครับสภ.โพกลางมาตั้งบนเส้นถนนมิตรภาพเลี่ยงเมืองโคราชนะครับ นะเออ รถมันติดเป็นจุดตรวจใหญ่นะฝั่งขาล่องเข้ากรุงเทพนะครับ นะฮะ เดี๋ยวมืดๆด้วยนะครับผมว่าแสงสว่างไม่เพียงพอนะ เดี๋ยวผมลงสอบถามก่อนว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวขอตัวลงสอบถามแป๊บนึงนะครับเพราะว่าจุด เป็นจุดตรวจใหญ่น่าจะมีตำรวจชั้นผู้ใหญ่มา ร่วมในการ ร่วมในการควบคุมจุดตรวจนะครับ เมื่อกี้อะไรกันไม่รู้ เป็นจุดอะไรกวดขันอะไรสักอย่างหนึ่ง เหตุจำเป็นอะไรต้องมาตั้ง ขนาดว่า นะตั้งตรง เส้นบายพาสอันนี้เป็นจุด เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเขตของโพกลางมาถึงนี่เลยครับ หรือเป็นของสภ.เมือง เดี๋ยวจะ พาทุกท่านลง นะครับพาทุกท่านลง นำเสนอหน่อยครับ โอ้ สวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดี ครับผมครับครับสวัสดีเมื่อกี้เมื่อกี้เป็นไรเหรอเห็นรถขี่รถออกไปอย่างเดียวเลย เมื่อกี้เป็นไรเหตุอะไรอะไรนะ เมื่อกี้เห็นขี่ไปไปอยากไปอย่างเร็วเลย
ครับเดี๋ยวเชิญสารวัตรหัวหน้าเวรครับ
อ่าครับผมครับ
หัวหน้าด่านครับไปเชิญครับ เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ไฟไฟใครสว่างบ้าง
อ่าไม่ครับ
ไฟใครสว่างมามาส่องให้ผมหน่อย นี่นะ
เมื่อกี้เห็นขี่รถออกไปเร็วเกิดจากอะไร
นี่นะ
อ่าโอเคโอเค
อ่ะพี่พี่ขออนุญาตนะพี่พี่ขออนุญาตเลย
ทำไปทำไปทำไป เออทำไปทำ
ขอขออนุญาตทำทำทำข่าวให้ผมหน่อย
เอาพี่พี่ไม่ต้องไม่ต้องมาทำไปเลยครับผมทำเลยทำเลยทำเลย
ครับ อ่าขออนุญาตทำ
ทำเลยทำเลยทำเลยครับผมทำไปเลย
ขอขออนุญาตขอขออนุญาตนิดนึง
ท่านทำหน้าที่ไปเลยครับ ทำหน้าที่ไปเลยครับผมทำหน้าที่ไปเลย
ขอขออนุญาตครับพี่
อ๋อพี่ก็ถ่ายไปเลยครับผมถ่ายไปเลยถ่ายไปเลยถ่ายไปเลย
ครับขออนุญาต เนาะ ขออนุญาตครับพี่
พี่ถ่ายไปเลยครับผมถ่ายไปเลยถ่ายไปเลยพี่ถ่ายไปเลย
ไม่เราเราพวกกันพี่
กล้องก็มีเนี่ยนะการจับกุมจะต้องเปิดกล้องไง
อ่านี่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 
พรบอุ้มหายครับเปิดเลยครับผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมท่านทำหน้าที่ไปเลย
มีมีแล้วมีแล้ว แต่ว่าผมอยากให้พี่ประชาสัมพันธ์ให้ผมสักนิดนึง
เดี๋ยวผมไม่ได้เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมนำเสนอให้พี่ทำหน้าที่ไปเลย
ครับ อ่ะโอเคขอบคุณ
เออกล้องท่านก็มีท่านเปิดไปเลยครับผมเปิดไปเลย
อ่านี่นะนี่นะ ผมให้ยาผมแจ้งข้อกล่าวหาเนาะ
เพราะว่าอันนี้ผมไม่ยุ่งแล้วเพราะว่าทำทำตามหน้าที่ไปเลยครับผมเนาะอ่าทำตามที่ไปเลย
เนาะ ผมแจ้งข้อหา เนาะ
นะครับ ก็นะครับก็เจ้าหน้าที่มีการ
นะ ครับ
อ่าเห็นนะครับเห็นมีการ จับยาย่ายนะครับ ผมไม่ทำเสนอให้นะเพราะว่าเป็นหน้าที่ของ ของตำรวจเขานะครับเป็นการจับยาเออนะครับ ผมก็ไม่สามารถที่จะไปถ่ายได้นะครับเป็นเดี๋ยวไปละเมิดสิทธิ์เขา ถ้าอย่างนี้ก็คือทำหน้าที่ไปเลยครับผมเนาะ
ก็ให้อยากให้พี่ประสานพันธ์ให้พี่
เออ
ครับพี่ผมก็ยัง
กล้องท่านก็มีท่านก็เปิดไปเลยนะครับ
เนี่ยผมผมเปิดอยู่แล้ว
เออผมเห็นผมนั่นอยู่แล้วผมเห็นเห็นด้วยอยู่แล้วในการตั้งนะครับเออนั่นแหละ
โอ้ ขอบคุณมากขอบคุณมากพี่
ท่านเป็นท่านเป็นหัวหน้าชุดเหรอ
ใช่ครับใช่ครับพี่
ตรงนี้เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นขี่ไปเอาไปเนี่ยมันยังไง
ยังไงนะ
เอาพวกพวกที่ขนขนยาเหรอ
ใช่ครับ
ที่ขี่ไปเมื่อกี้หน่อย
ใช่
แล้วตำรวจมานั้นขึ้นรถกระบะไปไม่ตามไปล่ะ
ก็เนี่ยให้ตามไปแล้ว
เออ
ไม่น่าจะทันหรอกพี่
แล้วแล้วพี่ตำรวจเขาขึ้นขึ้นรถไปล่ะ
อันนั้นอันนั้นแหละให้ตาม
แล้วยังไงที่เนี่ยไม่ช่วยไม่ไปไปช่วยกันนะ
ให้ตาม อ่าทั้งหมดมีหกคนแล้ว
ออกบนรถเลยนะ
อ่าใช่ครับ
ว่าขี่ขี่หนีใช่ไหม
ใช่เนี่ย
อ๋อ
ขี่หนีเนี่ยจังหวัดสระแก้ว
เออเมื่อกี้เออ
อ่าเป็นรถจังหวัดสระแก้ว
ใช่ไหมเออ
ขี่หนี
เมื่อเมื่อกี้กี่เม็ดอ่ะเมื่อกี้กี่เม็ดอ่ะ
ก็ ยัง เมื่อกี้ได้ประมาณยี่ยี่เป็นถุงยังพี่ยังไม่ได้นับเลย
โอ้เป็นถุงนะ พี่ก็เปิดกล้องแล้วไม่ต้องผมไปถ่ายเพราะมันเป็นมันเป็นละเมิดเขา
เนี่ย ไม่ผมอยากให้พี่ช่วยประชาสัมพันธ์ให้นิดนึง
ก็ใช่ก็ถ้าถ้าทำถูกต้องก็ก็ดีไปนะครับผมทำถูกต้องคือตามนั้นทำตามหน้าที่นะครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก เอ่อ
เออนั่นแหละนั่นแหละ แต่ว่าบางทีบางทีก็ช่วยระบายรถหน่อยเพราะรถมันเยอะนะครับ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเผื่อ
ตรงนี้เป็นจุดเป็นจุดอะไรครับเนี่ยเป็นจุด
อ่าเป็นจุดตรวจบูรณอ่าใช่เออไม่ใช่จุดสกัดจุดตรวจบูรณาการ
เอ่อจุดสกัดเหรอ จุดตรวจใช่ไหมจุดตรวจตามคำสั่ง
ใช่ครับตามคำสั่งของท่าน
อ๋อพอมีพอมีคำสั่งให้ดูไหมครับ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวขอเอา
พอเปิดเผยได้ไหม ครับผม
มันอยู่ที่อ่ามันมีอะฮะเนี่ยมี
จริงๆก็จริงๆก็ก็สามารถที่จะเปิดเผยได้เพราะว่ามันเป็นคำสั่ง
ครับ
ในการตั้งจุดตรวจที่ถูกต้อง
ครับครับมีคำสั่ง
ผู้การเป็นคนอนุมัติในการตั้งใช่ไหมฮะนั่นแหละครับ
ใช่ใช่ใช่พี่รู้หมดเลย
ก็ก็ผมไม่ผมก็มาสอบถามนะครับถ้าทำถูกต้องเนี่ยเรายินดีนำเสนอให้นะครับเนาะ
เออ ครับ ครับ
ในส่วนของภาคประชาชนเออเพราะว่าผมเห็นว่ารถมันติดผมก็เดินทางผ่านมารถมันติดจริงๆ
ครับ ครับพี่
นะครับ
ติดใช่ไหม
อ่าแล้วก็ในการ
คือผมจะมีสเกลหน้าอยู่ข้างหน้าถ้ารถถึงถึงถึงไอ้ตรงปั๊มเชลผมจะให้ปล่อยโฟลว์
ครับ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  อืม อ่าอันนี้เป็นจุดตรวจของสภ.กลางใช่ไหมฮะ
นะครับ สภ.กลางครับ
มาถึงจุดนี้เหรอครับผม
ถึงครับถึงครับ
ผมสงสัยว่าระหว่างสภ.เมืองกับโพกลางนี่อยู่ตรงไหนครับอ่าที่
แบ่งกันตรงไอ้คลองส่งน้ำตรงนู้นนะครับเลยเลย
คลองส่งน้ำเป็นเป็น
เลย เขาเรียกอะไรนะ วัดตาโหลนนี่ยังเป็นอยู่ครับ
อ๋อวัดตะโหลนใช่ไหม
ครับวัดตาโหลนนี่ยังเป็นอยู่
ถ้าข้ามฝั่งไปก็คือเป็นของโพกะเป็นของเอ่อสภ.
ครับเดี๋ยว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 ขออนุญาตนิดหนึ่งเดี๋ยวผมจะจะสั่งปล่อยรถรถรถหยุดอีกแล้ว
เมืองเนาะ ใช่ใช่รถมันติดนะครับผม ครับผมครับ ก็นะครับผมเรามานำเสนอนะครับพอดีเมื่อกี้ เป็นเหตุการณ์เป็นเหตุการณ์ตื่นเต้นนะครับพอดีเจ้าที่ก็นำจับ มีการค้ายาจริงๆนะครับอันนี้ถ้าทำถูกระเบียบคำสั่งแล้วก็ตั้งเพื่อป้องปรามตรวจจับยาจริงๆเนี่ยเราก็ ในภาคประชาชนก็อุ่นใจนะครับเนาะในการทำหน้าที่แต่ว่า เจ้าที่เองจะต้องปฏิบัติหรือว่าตั้งจุดตรวจให้ถูกต้องตามคำสั่งระเบียบที่ รับมอบอำนาจมานะครับเนาะอันนี้เราก็เราก็เห็นใจแล้วก็ สนับสนุนในการตั้งนะครับเนาะแต่ในควรที่จะนะครับในการตั้งจะต้องทำให้ถูกระเบียบคำสั่งในการตั้งนะครับ เพราะตอนนี้เพราะถนนเส้นนี้มันเป็นเส้นมิตรภาพเลี่ยงเมืองโคราชรถติดมากนะครับ นะฮะ อันนี้เป็นจุดใหญ่น่าจะมีคำสั่งน่าจะมีคำสั่งนะเดี๋ยวผมจะ ขอดู ขออนุญาตดูนะครับผมเป็นพรบข้อมูลข่าวสารขออนุญาตดูคำสั่งในการตั้งจุดตรวจนะครับ <coughs> ถ้าทำถูกต้องนะเรานำเสนอให้ทำถูกต้องแล้วก็ยินดีนะครับผมมีผู้กองระดับผู้กองเป็นผู้ควบคุมจุดตรวจครับ
พี่ประชาสัมพันธ์เรื่องเรื่องเรื่องที่รถหนีให้ผมหน่อย
ครับผมเมื่อกี้ในไลฟ์อยู่แล้ว
อ่ารถทะเบียนสระแก้วใช่ใช่
ครับผม
รถทะเบียนสระแก้วขอขอให้สภสภต่อไปเนี่ยน่าจะมีเป็นสภของปักธงชัยถ้าถ้าปักธงชัยไม่ตั้งก็จะเป็นวังน้ำเขียว
อ่า
วังน้ำเขียวแล้วก็
อุดมทรัพย์
อุดมทรัพย์อุดมทรัพย์วังน้ำเขียว
รวมทรัพย์เมื่อคืนเขาตั้งไหมล่ะไม่ไม่ตั้งไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับ
รวมทรัพย์ไม่ตั้งแต่ที่ว่า
ฮะให้เขาให้เขาสกัดให้
เอาเมื่อกี้ทำไมไม่ไม่ขี่ตามเข้าไปล่ะ
จะขี่ไปแล้ว
ก็น้องตำรวจไปไปด้วยเมื่อกี้เนี่ย
ก็ก็อันนั่นแหละรถตำรวจตามไป รถตำรวจตามไปพี่
เออปล่อย เออ ครับผมครับปล่อยให้น้องขี่เมื่อกี้เห็นรถ รถที่แหกด่านไปนะครับขนยาไปที่ว่า กระทำความผิดแต่มาสงสัยแล้วก็ น้องตำรวจเขาขึ้นรถรถกระโดดขึ้นรถไปด้วยนะครับก็เป็นห่วงเป็นห่วงอยู่เมื่อกี้นะครับ เออ เออ ถ้าทำถูกต้องนะครับอ่ามีคำสั่งในการตั้งแล้วก็มีเหตุจำเป็นเร่งด่วนหรือว่ามีวอสกัดแจ้งมาว่ามีการอ่า ขนยาเสพติดผ่านเส้นทางนี้มาก็จะเป็นต้องตั้งนะครับเนาะเราในส่วนของภาคประชาชนเองมานำเสนอแล้วก็พร้อมที่จะให้คำ พร้อมที่จะให้ความร่วมมือในการตั้งและนำเสนอให้นะครับถ้าในการตั้งนั้นถูกต้องตามระเบียบคำสั่งจริงๆนะครับแล้วก็จะต้องดูเรื่องของ องค์ประกอบจุดตรวจจะต้องตั้งให้ถูกต้องท่านเองนะครับเนาะ นะเป็นจุดตรวจของสภ.โพกลางนะครับ เป็นเส้นหลักนะครับเป็นเส้นหลักเส้นบายพาสเลี่ยงเมืองโคราชนะครับจุดขาล่องเข้ากรุงเทพนะฮะ <coughs> แต่ผมจะพาดูนะครับ จะพานำเสนอ นะจุดตรวจนะครับว่ายังไงบ้างนะฮะว่าในการตั้งจุดตรวจนะฮะ ถ้าทำถูกต้องอันนี้ผมก็ย้ำๆนะครับว่าถ้าทำถูกต้องผมก็จะพร้อมที่จะให้ นำเสนอในสิ่งที่ถูกต้องนะครับเราเป็นภาคประชาชน เราเดินทางผ่านจุดตรวจมาถ้าสงสัยแล้วก็ลงสอบถามนะเจ้าที่เองก็ทำหน้าที่ ต่อไปถ้าทำถูกต้องมีระเบียบคำสั่งในการตั้งนะครับอันนี้เราไม่ว่ากันนะเราไม่มาขัดขวางเนาะเราพร้อมที่จะให้ความร่วมมือนะครับพร้อมที่จะให้เจ้าที่ทำงานอย่าง ตรงไปตรงมานะครับ เป็นจุดใหญ่นะครับผมก็มีกล้องอยู่นะครับเป็นกล้องเป็นกล้องวงจรปิด แบบเรียลไทม์นะครับอันนี้ก็ถ้าทำถูกต้องเราก็ชื่นชมนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นกล้องนะครับเป็นกล้องเนาะ ในการตั้งอ่าอันนี้ อ่าถูกต้องนะครับผมมีกล้องอยู่ สามตัวนะครับ มีกล้องอยู่สามตัวไม่ทราบว่าเสียบกล้องหรือเปล่านะครับ นะถ้าทำถูกต้องเราก็นำเสนอให้นะครับผมแต่ว่าจะต้องไม่ไปกระทบสิทธิ์ของผู้บริสุทธิ์นะครับนะการตั้งจุดตรวจจะต้องตั้ง โดยมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนนะครับ อันนี้พอดีผมเดินทางผ่านมานะครับผมมา ทีนี้ว่าเห็นมีการตั้งจุดตรวจก็เลยลงสอบถามเมื่อกี้ก็เห็นเป็นเห็นว่ามีการจับกุมผู้ที่ เห็นว่ามีเห็นยานะครับยาในกระเป๋าเมื่อกี้พอค้น นะครับ ก็นะครับ เป็นจุดตรวจสภ.โพกลางนะครับผู้ควบคุมคือพันตำรวจโทชัยพลคงขุนทศ สารวัตรสาย สารวัตรสืบสวนนะครับสภ.โพกลางนะฮะแต่ทำไม ป้ายชื่อตามระเบียบ คำสั่งในการในการตั้งจุดตรวจนะครับ อ่า เบอร์ผู้การกับ อ่าผู้การโคราชนะฮะเอามีการเอาชื่อปิดทับเบอร์ไว้ชื่อไว้นะครับ นะเป็นผู้บังคับการจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นพลตำรวจตรี สุทธิพลนาคคำมีการเอา มีการเอาอ่าป้ายเอาป้ายมามาแปะไว้นะครับแล้วก็เบอร์โทรด้วยครับจริงๆมันต้องมีนะครับผมจริงๆต้องมีเบอร์โทรผู้บังคับการ แล้วก็เบอร์โทรเป็นชื่อผู้บังคับการแล้วก็เบอร์โทรผู้บังคับการนะครับ ไม่ทราบว่าอ่า ทำไมถึงต้องเอากระดาษมาแปะชื่อ ผู้บังคับการไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองสอบถาม ผู้คุมจุดตรวจนะครับพลพันตำรวจโทชัยพล คงสมทศนะครับ ตอนนี้รถก็เริ่มติดนะครับเพราะว่ายิ่งดึกรถยิ่งติดนะครับเพราะว่าเส้นใบพัดเนี่ยรถเดินทาง เยอะแยะนะครับแต่กลางคืนนะรถเดินทางเยอะแยะในค่ำคืน เนี่ย ป้ายจริงๆป้ายจะต้องมีเบอร์โทรเบอร์โทรผู้บังคับการแล้วก็ชื่อผู้บังคับการนะครับ แต่ว่ามีการเอา กระดาษไปปิดไว้นะครับตามไว้ที่ที่ผมนำเสนอไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จุดตรวจจะต้องมีแสงสว่างเพียงพอในการ ในการ ในการตั้งนะครับผมดูแล้วว่าแสงสว่างตรงนี้ไม่ค่อยเพียงพอนะครับเพราะว่าอาศัยจาก อาศัยจากไฟไฟส่องถนนนะครับที่อยู่นะครับ เพราะนั้นในการตั้งผมมองว่า ค่อนข้างที่จะ ดูดิ นะฮะ รถบรรทุกสิบล้อมาเดี๋ยวบีบกลวยถนนเลนหนึ่งมันทำให้เหยียบกลวยนะครับ นะฮะ แล้วก็ในเรื่องของการตั้งจุดตรวจจะต้องมีแสงสว่างให้เพียงพอกับการมองเห็นยามค่ำคืน นะเพื่อความปลอดภัยของเจ้าที่เองแล้วก็ ชาวบ้านประชาชนที่เดินทางผ่านจุดตรวจมานะครับ นะ ผมมองว่าณจุดนี้นะฮะในการตั้งจุดตรวจหนึ่งแสงสว่างไม่เพียงพอแล้วก็เรื่องของป้าย ผู้ควบคุมในจุดตรวจ ไม่มีเบอร์ของผู้บังคับการแล้วก็อ๋อขี่ไปแล้วนะครับ <laughs> อันนี้ก็ปล่อยให้เจ้าที่เขาทำปฏิบัติหน้าที่ต่อไปนะครับเห็นมีการนั่นอยู่ นะครับ อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เป็นชุดสืบนะชุดสืบสายกอนะครับผมของสภ.โพธิ์กลางนะ เมื่อกี้เห็นรถขี่ไปเห็นแล้วเห็นน้องตำรวจ กระโดดขึ้นรถนะครับ
ดังนั้น โอ้ออกตัวตั้งขนาดนั้นเลยก็จะทำเรื่องไงรถเราก็
ไหนคนไหนอ่ะคนไหนที่กระโดดขึ้นรถ <laughs> คนไหนกระโดดขึ้นรถเมื่อกี้น่ะ
นี่แหละชุดนี้ชุดนี้ไป
คนไหนคนไหนคนไหนอ่ะท่านไหนอ่ะที่กระโดดขึ้นรถไป
ชุดนี้ไป
ท่านหน้าหนู <laughs> เออน้องใจกล้าน้องคนนั้นเนาะ
โอ้นี่แหละพี่
กระโดดคันนี้เหรอกระโดดคันนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อโอเคท่านโอเคทำหน้าที่ท่านทำมันถูกต้อง
ใช่ครับ ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก
แต่ว่าขอติเรื่องนึงเรื่องเรื่องของป้าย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 ไฟ
อ่าครับอ่า
ชื่อชื่อผู้บังคับการแล้วก็เบอร์โทรไม่ติดติดแต่ว่าเอากระดาษไปแปะทำไมครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อครับครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู
ควรที่จะนะครับโปร่งใส <laughs> เพราะว่านะครับเพราะว่าป้ายหน้าเอามีการมีการเอาเอากระดาษไปแปะไว้ทำไมล่ะครับ
ครับได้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 พี่ได้ยินดีมากเลย โอ้ ยินดีมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือป้ายเนี้ยมันเป็นป้ายที่เรารับมาแล้วก็
ใช่แต่ว่าในการ
แล้วแล้วแล้วก็เก่าเนาะเก่า
ครับผมครับเข้าใจอยู่
แล้วผมผมก็เพิ่งมาตั้งวันแรก
อ่าครับผม
<laughs> มาตั้งวันแรกแล้วก็ทำตามระเบียบทุกอย่างแค่นั้นพี่ขอบคุณมากเลยที่แนะนำโอ้
ครับ ทำตามระเบียบก็จริงแต่ว่าพี่
ครับ
ระเบียบในการตั้งจุดตรวจป้ายจะต้องชัดเจนอย่าเอากระดาษไปแปะเบอร์โทรผู้ประการนะครับเพื่อความโปร่งใส
ครับ ครับ อ๋อครับครับครับได้ครับนี่นี่
นะครับ เนาะ
ผมไม่ได้ตรวจเลยพี่
พี่ไปดูกันผม <laughs> จะได้จะได้ปรับปรุงครับผมเนาะแนะนำกันไป
ได้ได้ได้อุ้ยขอบคุณมากพี่
นะครับครับผมครับ ผมก็ผมก็มาแนะนำหลายต่อหลายครั้งนั่นแหละครับขอให้ทำให้ถูกต้อง
อ่าอ่าครับได้ได้ได้พี่
เราภาคประชาชนเราไม่ว่าหรอกครับขอให้ตั้งเพื่อ
ครับ
ป้องปรามนะครับ
สเกาหน้ารถรถรถจอด
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยมีพิรุธ
นะครับ เข้าใจอยู่ครับผมเออถ้าตั้งตามคำสั่งเนาะ
นะ
เนี่ยฮะเบอร์โทรผู้บังคับการนะครับจริงๆมันต้องมีนะครับแต่ว่ามีก็จริงแต่ว่าไม่ได้เอาเอากระดาษไปแปะไว้นะครับ
เออ อ่า
ทั้งสองฝั่งนะพี่
นี่ครับเบอร์เบอร์ อะไรนะ
เนี่ยเอาเอาเอาอันนี้เป็นคนเก่าหรือคนใหม่ครับ
นี่คนใหม่คนใหม่นี่แหละครับนี่แหละครับเบอร์ นี่แหละครับเบอร์
มันไม่ความไม่ค่อยเห็นพี่มองไม่ค่อยเห็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ติดไม่ใช่เอาไอ้นี่ติดคือ
เนี่ยติดทำไมเนี่ยคนเก่าดิคนเก่าดิท่านเก่าดิใช่ไหมเนี่ยท่านเก่าดิ
อ่าด้านนี้
หน้าคำอ่ะ
ด้านด้านนี้ด้านด้านนี้เป็น ผมเรียนพี่แล้วว่า
เอางี้เอางี้ครับผม
ได้พี่
ปรับปรุงให้ถูกต้องนะครับเนาะ
โอเคครับพี่
แล้วเรื่องของเรื่องของแสงสว่างในไม่เพียงพอในการตั้งจุดตรวจตรงนั้นนะครับผมว่ามันมองว่ามันมันมืดมันมืดเกินไป
ตรง ตรงไหนครับที่ที่ที่
เนี่ยตรงจุดตรวจนะครับ จริงๆในการตั้งจุดตรวจเนี่ยระเบียบคำสั่งในการตั้งจะต้องโปร่งใสคือว่าจะต้องมี แสงสว่างเพียงพอนะครับ ตรงจุดที่เราที่ที่ตั้งเนี่ยครับ มันไม่มี
อ๋อที่ที่ที่บันทึก บันทึกอันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อ่าได้ได้ได้พี่ได้ได้ได้โอเค
อ่า นะครับ
พี่เห็นรถไอ้สระแก้วไหมผมอยากให้พี่ประชาสัมพันธ์นี้มากเลย
อ่าพี่พูดได้เลยครับผม
อ่า
เมื่อกี้เนาะเมื่อกี้เนาะ
รบรบรบกวนนะครับอ่าตอนที่พี่เขาลงมาพอดีเลย
อ่าครับครับ อืม อ่าครับผมครับ
นะครับมีรถอ่าทะเบียนสระแก้วสี่ประตูนะครับฝ่าด่านคือเราเรียกอ่าเข้าเขตปลอดภัยแล้ว
อืม อ่าครับผม
อันนี้อ่าน้องไม่ยอมไม่ยอมลงไม่ยอมลงเราก็พยายามที่จะเราเราพยายามที่จะเชิญลง
อ่า
แต่น้องเนี่ยไม่ยอมไม่ไม่ไม่ยอมลงอ่าคนในรถเนี่ยมีอยู่สองสามสามคนขออนุญาตนะครับถ้าเผื่อสกัดได้
ครับผม
ถ้าเผื่อ
อ่า
อ่าแจ้งสภ.ที่ต่อไปนะครับมุ่งหน้าวังน้ำเขียวมุ่งหน้าอุดมทรัพย์มุ่งมุ่งหน้าปากธงชัยครับ อ่าถ้าเผื่อถ้าเผื่อเจอหรือว่าอะไรให้สกัดกั้นด้วยทะเบียนสระแก้วครับ อ่าเป็นทะเบียนที่ที่ ที่เราจำได้ ได้ชัดเลยครับว่ามันเป็นทะเบียนสระแก้วครับไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ทะเบียนโคราชหรืออะไรนะครับจะเห็นชัดเจนเลยว่าเป็นทะเบียนสระแก้วนะครับฝากฝากด้วยนะครับ
อืม อืม อ่า เมื่อกี้จับกุมได้กี่เม็ดครับผมเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้น่าจะ
เป็นถุงเหรอ
ผมยังไม่ได้นับเป็นถุงนะครับ
เออ
เราจับกลุ่มยาเสพติดได้เป็นถุงนะครับแต่เรายังไม่ได้นับแต่เบื้องต้นเราก็แจ้งข้อกล่าวหาแจ้งสิทธิ์ให้ทราบแล้วเดี๋ยวรอ
อ๋อ ครับผม อ๋อครับผมครับ
รอเข้าไปบันทึกจับกลุ่มครับ
อ่า อ่า
นะครับขอบคุณขอบคุณพี่มากครับ
ครับผมเมื่อกี้ก็เห็นอยู่ครับผมเมื่อกี้เห็นอยู่ชัดเจนนะครับผมว่าว่ามีการจับกุมจริงๆนะครับเนาะอันนี้ก็ให้เครดิตนะครับผม
พี่ อ่าอ่าอ่าโอเคครับ ครับขอบคุณมาก
นะท่านท่านท่านทำทำตามหน้าที่แล้วก็ในส่วนของภาคประชาชนเองก็นะครับสนับสนุนเต็มที่ขอให้ปราบปรามยาเสพติดเพราะว่ายามันปั๊บยามันเยอะครับยาระบาดจริงๆ
ครับ
นะครับแต่ขอตินิดนึงเรื่องของการตั้งจุดตรวจเรื่องของป้ายองค์ประกอบตรวจขอให้ปรับปรุงนะครับแล้วก็แล้วก็ตรงตรง
เราจะไปปรับปรับปรุงครับ ครับจะปรับปรุงด้าน ก็มีเบอร์โทรของท่านผู้การอยู่ครับนะครับแต่น้องอาจจะใส่ผิดทางแล้วคือป้าย
จุดตรวจ
รถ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 เลี้ยวลงรถเลี้ยวลงรถเลี้ยวลงครับรถเลี้ยวลง
อืม ครับผมครับครับครับ
สเกลสเกล
บางทีก็ต้องเข้าใจเจ้าหน้าที่นะครับผมเพราะว่าเพราะว่าบนถนนเส้นบายพาสเนี่ยรถมันผ่านมาเยอะนะครับ ถ้าตั้งถ้าตั้งตามถ้าตั้งตามคำสั่งจริงๆเนี่ยเราก็ในส่วนของภาคประชาชนเองก็ก็สนับสนุนนะครับในการตั้งเพราะว่า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่
เพื่อป้องปรามเพื่อป้องกันอาชญากรรมแล้วก็
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูรถเลี้ยวลงนะครับพี่
ครับผมครับ
ครับครับพี่ขอบคุณนะพี่เดี๋ยว
<laughs> ครับผมครับ
ครับพี่
นะครับครับ นะเมื่อกี้ก็เห็นอยู่นะครับว่าเจ้าที่เองก็มีการจับกุมยาบ้าได้จริงๆนะครับผมก็นำเสนอไป ครับ อันนี้เราไม่ได้ว่ากันนะครับเรามานำเสนอในการทำหน้าที่นะครับ พี่แล้วเออสอบถามหน่อยว่าพี่กล้องพี่อยู่ไหนอ่ะ
อ๋อผมนี่ฮะอยู่ในจุดของนี่ฮะจะมีภาคการควบคุมตัวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ
อืม
อ่าคนที่มีกล้องส่วนผมเนี่ยเป็นฝ่ายเติมกำลังอยู่ด้านหลังครับจะไม่ได้มาช่วยเกี่ยวกับ
อืม ใช่ อ๋อถ้าเราไม่มีกล้องหรือว่ายังไม่พร้อมในการนั่นก็คือเป็นคอยสนับสนุนอยู่ตรงจุดนี้นะครับเนาะจริงๆจริงๆจะต้องจะต้องมีกล้องเนี่ยพี่เนาะ
หน้าด่าน ใช่ครับ ใช่ครับจะไม่จะไม่ได้ไปแตะหรืออะไรอย่างนี้
ในการตั้งถึงถึงคุณจะไม่ได้มาปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้ก็แต่ว่าในการปฏิบัติคืออ่าในคำสั่งต้องมีกล้องวงจรปิด
เดี๋ยวรอรอรอ รอรอดูรถคันนี้หน่อย
ครับผมครับ
รถคันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมค้น
อ๋อเนาะ
ทีมค้นรถจอดรถจอดนี่นี่ไป แล้วเอาคืนเขานะ
ได้ครับ
อืมผมครับ
เดี๋ยวรถจอดเดี๋ยวเปิดกลวยแล้วเอามาตรงนี้เลยมามาตรวจค้นตรงนี้เลยแจ้งแจ้ง
อ่า ครับผมทำหน้าที่ต่อไปครับผม
อ้าวโอเคครับพี่
ถ้าทำถูกต้องเรายินดี <laughs> ยินดีครับผมยินดีเลยครับ
พี่ดีนะมันเขาไม่ชนพี่
ผมขี่มาก่อนผมขี่มาก่อนแต่ว่าออกมา
ไม่ใช่ ไอตอนตอนที่เขาพี่ผม พี่เดินสวนมาไหมตอนที่เขาไอ้นี่
ผมไปจอดผมจอดที่หลังเขาขี่ไปแล้วไง
อ๋อครับแต่พี่เห็นพอดี
อ๋อ เห็นพอดีเห็นตอนที่เขาขับออกมาแล้วก็เห็นเอาตกใจทำไมน้องตำรวจเขาขึ้นรถตำรวจรถไป
เกือบชนเกือบชนลูกน้องผมคนที่ยืนอยู่ข้างหน้าจราจร
อ่าเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่ครับ
โอเคครับพี่ครับ
ครับผมครับเตียเรื่องนึงเรื่องเรื่องเจ้าที่บางบางนายไม่ไม่มีกล้องนะครับผม
ครับ อ่า ครับครับมีอยู่ครับ
ไม่มีกล้อง body camera นะครับนั่นท่านนู้นนะครับนายนู้นน่ะ
ครับ ครับครับ ครับไอ้เมื่อกี้
<laughs> จริงๆเนี่ยต้องมีเราต้องมีต้องมีต้องมี
เดี๋ยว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 จะหาในรถมันเพิ่งอ่าล้มในรถเมื่อกี้
ครับผมครับ
คนคนสุดท้ายอ่ะ
นะครับผม
คือผมก่อนก่อนตรวจออกมาเนี่ยผมผมตรวจแล้วครับผมตรวจว่ามันมีมีทั้งหมดแล้วครับเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่าตอนที่กระโดดขึ้นรถเนี่ยที่ล้มพี่ก็เห็นนะครับ
อืม อ่าเห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นเห็นอยู่นะครับว่าเขาเขาโดดขึ้นรถแล้วล้ม
อืม อ่าครับผม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหากล้องก่อนครับว่าอยู่ตรงไหน
ครับผมครับ
อันนี้ ก็กลัวว่า
เอางี้ผมขอ ติชมเนาะ
ครับขอบคุณครับพี่
สิ่งที่ไม่ถูกต้องก็ขอให้ปรับปรุงให้ดีขึ้นเพื่อความโปร่งใส
ครับ อ่าโอ เคครับ
นะครับเพื่อความถูกต้องพวกท่านเองเป็นเจ้าที่เนี่ยจะต้องทำให้ถูกต้องตามระเบียบคำสั่งกฎหมายก่อนเข้ามาจับกุมประชาชน
ครับ อ่าครับ
นะครับเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นเสียงของประชาชนที่จะมาท้วงติงมาสอบถามได้
ขอบคุณมากขอบคุณมากที่มาตรง
เรามาเตือนกันถ้าทำสิ่งที่ถูกต้องเราก็แนะนำให้ส่งเสริมให้สนับสนุนให้นะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
แต่บางครั้งถ้าพวกท่านทำไม่ถูกระเบียบคำสั่งเนี่ยเราก็ขอใช้สิทธิในการท้วงติง
เราจะ อ่า ขอบคุณครับครับ
นะครับเนาะ ก็ขอให้ปฏิบัติให้ดีขึ้นแล้วก็ปรับปรุงให้ดีขึ้นในการตั้งจุดตรวจ
ครับ โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
นะครับ <laughs> แล้วอย่างคันเนี้ยหลังคันเนี้ยรถของใครเขาเนี่ย
อันนี้รถหลวงรถเช่าครับ
รถรถเช่าก็ไม่มีภาษี
มีอยู่ครับมีอยู่ครับมีมีอยู่
<laughs> เออ จริงๆมันต้องติดนะท่าน
เนี่ยครับ เนี่ยครับฟัง
เอามีนะ
ครับ
ปีนี้ปีไหนแล้วล่ะ อ๋อของค่ายสุรลนารี ปีนี้ปีหกเจ็ดอันนี้ปีหกหก <laughs> ภาษี ภาษีวงขาด
ไม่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 อันนี้เป็นรถผ่านผ่านค่ายผ่านค่ายครับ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 เราจะแสดงได้นะครับ
ผ่านค่ายอ๋ออันนี้ป้ายนี่เหรอ อันนี้อ๋อนี่บัตร
ป้ายป้ายผ่านค่ายครับ
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นป้าย
ป้ายผ่านค่ายครับป้ายผ่านผ่านค่ายไม่ใช่
ผ่านค่าย ป้ายผ่านค่ายเออผมก็ลืมดูโทษทีโทษทีแต่ว่าป้ายป้ายภาษีไม่มี
ครับ โอเคครับพี่ ครับ
นะครับปรับปรุงหน่อยครับผม <laughs> นะครับเพื่อความโปร่งใสนะครับเจ้าที่เองมาตั้งจุดตรวจจะต้อง ปฏิบัติตามกฎหมายเสียก่อนนะฮะทำให้ถูกต้องก่อนอันนี้เราไม่ว่ากันนะครับขอให้ทำถูกต้องนะครับในการทำหน้าที่เจ้าที่จะต้องปฏิบัติ ตัวตามกฎหมายปฏิบัติตามกฎหมายทุกๆสิ่งทุกๆอย่างทั้งรถที่เอามาใช้ในการตั้งจุดตรวจจะต้อง เสียภาษีจะต้องติดป้ายให้ถูกต้องหลักการในการตั้งจุดตรวจจะต้อง หนึ่งสองสามสี่มันมีระเบียบของมันอยู่นะครับ ห้ามเด็ดขาดนะครับผมนะ จะต้อง โปร่งใสตรวจสอบได้จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายเสียก่อนนะครับก่อนที่จะมากวดขันพี่น้องประชาชนนะทุกท่านจะต้องนะครับ บังคับใช้กฎหมายนะฮะอยู่ใต้อยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันนะครับเนาะ นะครับผม <laughs> เมื่อกี้ก็นะมีการจับ ยาจริงนั้นเราก็ไม่ได้ว่ากันนะครับขอให้ทำให้ถูกต้องนะครับเราก็นำเสนอให้ มีไหมพี่ มีไหมไม่มีไปไปพี่ขอให้เดี๋ยวไปพี่ก็ดำเนินการแล้วกันนะพี่เนาะ
มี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 
ไม่มีก็เอาไปดำเนินการ อ่าโอเคถูกต้องปีหกเจ็ด
โอเค
หนึ่งกันยาตุลาอ่ะ
โอเคครับ
ติดครับ <laughs> ครับผมครับงั้นขอตัวเนาะ
ครับ ขอบคุณมากพี่ โอเคครับพี่
ขอตัวครับผมครับทำหน้าที่ต่อไปครับ
ครับพี่ครับ
นะครับนำเสนอให้ครับผม อันนี้ก็นะครับ
ส่งที่รถเดี๋ยวส่งที่รถครับพี่
ครับผมครับ
ขอบคุณ เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าโอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะแหกอีก
อ่า
อันนี้ตรวจค้นครับตรวจค้นรถ ที่ผมส่งแค่นี้นะเดี๋ยวผมขอควบคุมการปฏิบัติ
ครับผมครับ ครับผมครับครับเชิญเลยครับผมเชิญเลย
อ่ายืนดูด้วยนะครับยืนดูด้วยยืนดูด้วยนะครับ อ่ายืนดูด้วยอันนี้อะไรเสื้อผ้า ผมมาเนาะเราเราไม่รู้ละเนาะ
พี่รู้รู้ด้วยผมไม่ว่ากัน
โอ้ขอบคุณมากที่ให้ความร่วมมือ
ในการที่เจ้าที่ตรวจเราจะต้องมีกล้องในการที่จะถ่ายทำด้วยพี่เนาะต่างคนต่างก็บริสุทธิ์ใจ
ใช่พี่ แล้วหรือไม่ก็มีคนดูถ้ามีคนดูคือ
ใช่ใช่
นี่ก็นี่นี่ก็
ก็มีสองฝ่ายไป
อ๋อถ้าเราดูกันเนาะถ้าดูดูดูก็โอ
นี่ก็จะให้
ใช่
เคไปนะครับโอเคโอเคโอเค
เออ เราก็ก็ประชาชนมีความรู้มากขึ้น
อ่าครับ
ไม่
เรา
ผมครับ
ผมเข้าบ่อยนะ
อืม
เลยรู้
แสดงว่าคนนครปฐม
คือ ผมเป็นนครปฐมคนสัมพาร
นครปฐม
ฟังเสียงก็รู้เนาะ
การการการนครปฐม
นครปฐมครับ
อืมฟังเสียงก็รู้
ติดต่อมาทางนครศรีหน่อยมันจะเหนื่อยหน่อย
คืออย่างนี้เนาะเอ่อรถบางทีอ่ะถ้าเผื่อเป็นรถที่ที่มาจากอำเภอภาคเหนือเราขอคนนิดนึงนะเพราะว่า
อ่าครับ
ไม่
เราไม่รู้บางทีรถ อ่าที่ ที่มาจากภาคใต้หรืออะไรพวกนี้ว่ารถที่วิ่งแตงโมเน่ามาเนี่ย จะเหลือผักมาอีสานอะไรพวกนี้
อ่า
ที่มันไม่คุ้มอะนะฮะเราก็จะมองว่าเออมีพิรุธว่ามีอะไรเข้ามาด้วย
อ่า ครับ
นะครับ แบบ
แต่ถูกแล้วผมไม่ได้ว่าอะไรไหนผมไปเรียกครับ
แบบ อ่า
เป็นจุดใหญ่นะครับเนาะเป็นจุดใหญ่แล้วก็เรามานำเสนอนะพาทุกท่านมา มาดูการทำหน้าที่นำเสนอในการตั้งจุดตรวจนะทำถูกต้องเราไม่ว่ากันนะครับผมเนาะก็ขอให้ทำให้ถูกต้องนะ หรือว่าทำไม่ถูกต้องหรือว่าบกพร่องตรงไหนแล้วก็นะในส่วนของภาคประชาชนเองเราก็ลงมาท้วงติงนะครับนะ ตอนนี้ก็มืดดึกดื่นนะครับผมขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอจบไว้นะครับผมต้องเดินทางต่อนะครับเดินทางต่อ นะครับเดินทางต่อสวัสดีครับ นะ